ทำหนึ่งได้สองยังเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มที่สุดอยู่ฮะต้องขยันขยันและขยันเท่านั้น การที่คุณยิงโฆษณาเสริมทั้งสองแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวเลเวลเลทหรือกระตุ้นยอดขายได้ดีที่สุด ห้าวิธีเชื่อม Facebook และ TikTok ฮะเพื่อเพิ่มยอดขายแบบ สิบ เอ็กซ์ <laughs> โอเค ผมอาจารย์ตรีฮะวันนี้จะมาพูดให้ฟังเรื่องวิธีการเชื่อม TikTok กับ Facebook เข้าด้วยกันฮะและยิงแอดลงไปเพื่อให้ยอดขายมันเติบโตแบบ สิบ เอ็กซ์ ฮะมันจะมีอะไรบ้างไปดูกันฮะผมแบ่งมาเป็น ห้า วิธีนะ วิธีที่หนึ่งฮะ ให้ทำคอนเทนต์ทุกวันฮะ คอนเทนต์ยังไงก็ต้องทำทุกวันเพราะ short video มันทำง่ายและมันเน้นเผลอๆเน้นเป็นธรรมชาติไม่เกินสองนาทีก็จบฉะนั้นเนี่ยมันทำง่ายจริงๆทำทุกวันได้ฮะเชื่อผม ทำคอนเทนต์ทุกวันเสร็จปุ๊บนะเอาคอนเทนต์เดียวกันเนี่ยลงทั้งสองแพลตฟอร์มเลยทั้ง Facebook ทั้ง TikTok เลยหลายคนบอกเอ๊ะจารย์ duplicate อย่างนี้มันไม่เป็นอะไรเหรอ duplicate แปลว่าปั๊ม ปั๊มคอนเทนต์เดียวกันลงทั้งสองแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยมันไม่เป็นอะไรเหรอต้องตอบเลยฮะ ปีนี้ปีสองห้าหกหกยังไม่เป็นไรฮะยังไม่ต้องแยกฮะแต่ถ้าปีหน้าเมื่อไหร่นะ TikTok เนี่ยเขาเน้นวิดีโอยาวใครทำวิดีโอได้ตั้งแต่สามนาทีขึ้นไปเนี่ยได้เปรียบสุดๆเออส่วน Facebook เนี่ยผมไม่รู้เขาจะปรับหรือเปล่าแต่ถ้าเขายังไม่ปรับ Facebook Reel เนี่ยนาทีครึ่งฉะนั้นเนี่ยปีหน้านะสามนาทีกับนาทีครึ่งแต่ปีเนี้ย ทำนาทีครึ่งไปก่อนแล้วก็ลงทั้งสองแพลตฟอร์มก็ได้ผลลัพธ์ได้ประโยชน์ทั้งสองแพลตฟอร์มทำหนึ่งได้สองยังเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มที่สุดอยู่ฮะข้อที่สองฮะ ไม่ต้องไปติดพิกเซลให้ปวดหัวตอนนี้ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นตัวเชื่อม นะ เอ ไอ เป็นตัวเชื่อม ลูกค้ากดดูอะไรจาก TikTok พอเข้ามาเล่นแพลตฟอร์ม Facebook ก็จะเห็นเหมือนกันฉะนั้น เอ ไอ มันเป็นตัวเชื่อมอย่างอัตโนมัติไม่ต้องไปติดพิกเซลให้ปวดหัวนะฮะเออข้อที่สาม ต้องขยันขยันและขยันเท่านั้น คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าถึงแม้ไอ้สองแพลตฟอร์มเนี้ย short video มันจะลงได้ทั้งคู่แต่มันก็ยังมีบริบทที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่ดีอย่างเช่น TikTok เนี่ยเขาเน้น short video กันเขาเน้นไลฟ์สดถูกป่ะเออ Facebook เนี่ยเขาเน้นบทความกับเน้น short video ไลฟ์สดนิดนึงฉะนั้นเนี่ยคุณต้องรู้ว่าเอ้ยถ้าคุณอยู่ Facebook อ่ะคุณก็ต้องทำบทความด้วยนะไม่ทำก็ไม่ได้นะถ้าคุณอยู่ TikTok เนี่ยจริงๆเขาอยากให้คุณไลฟ์วันละสี่ชั่วโมงอ่ะเออถ้าคุณทำให้เขาได้อ่ะคุณก็จะกลายเป็นลูกรักเขาอ่ะ <laughs> มันอาจจะเป็นลูกรักแบบกระปิดกระปอยนะบางวันคนดูเยอะบางวันคุณคนดูน้อยคุณก็ต้องอดทนเพื่อวันข้างหน้าที่มันดีขึ้นอ่ะแค่นั้นแหละสเต็ปอ่ะเนาะ แล้วก็ สี่ ข้อที่สี่นะ เออ ยิงโฆษณาเสริมทั้งสองแพลตฟอร์ม คือสุดท้ายสองแพลตฟอร์มเนี้ยเขาก็ต้องการเงินนะ การที่คุณยิงโฆษณาเสริมทั้งสองแพลตฟอร์มเนี่ย มันก็ยังเป็นตัวเลเวลเลทหรือกระตุ้นยอดขายได้ดีที่สุด อันนี้ต้องต้องเข้าใจ แล้วยิงโฆษณาทั้งสองแพลตฟอร์มเนี้ยใช้วิธีไม่เหมือนกัน ไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องเรียนนะ ต้องเข้าใจ ต้องศึกษา ต้องลองทำ ต้อง test เอ บี testing ดูนะครับ สุดท้ายข้อห้า มันสร้างกิจกรรม คือเวลาคุณไปซื้อของในห้างเนี่ย บางทีถ้ามันไม่ลดราคาคุณก็ไม่ซื้อถูกปะ ถ้ามันไม่มีลดแลกแจกแถมคุณก็ไม่ซื้อถูกปะ คุณเองเนี่ยก็ต้องทำอีเวนต์ให้เป็น ก็ต้องจัดโปรโมชั่นให้เป็น ก็ต้องจัดกิจกรรมให้เป็น เพื่อให้ลูกค้าเกิดความตื่นเต้นถูกปะ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายคุณรู้สึกว่า เฮ้ย กิจกรรมนี้มัน limited ว่ะ ยังไงฉันก็ต้องซื้อ อ่า นี่ก็คือ ห้า เทคนิค ถ้าเราเชื่อมทั้ง Facebook กับ TikTok ด้วย ห้า เทคนิคเนี้ย ผมการันตีนะ ยังไงก็รอด <laughs> วันนี้ผมอาจารย์ตรีขอบคุณครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะฮะ ขอบคุณครับ สู้ฮะขอแนะนำคอร์สหลัก thebiz นะครับ คอร์สเรียนสด สาม วัน เปิดคอมลุยไปพร้อมกัน เรียนครบทุกเทคนิคนะฮะ ทั้ง Facebook Ad TikTok Ad เอส อี โอ เขียนบทความ ทำคอนเทนต์ Line Ad ปิดการขาย เรียกว่าครบถ้วนทุกกระบวนการ มีนักเรียนที่ประสบความสำเร็จจากคอร์สเนี้ยมากมาย เรามาเปิดคอมลุยไปพร้อมกันเลย สาม วันเต็มๆ ภาษาผมผมเรียกว่าเป็นคอร์สเร่งรัดพอเรียนจบเสร็จแล้วมีวิดีโอย้อนหลังให้ มีคอร์สอัปเดตตลอดเวลาทุกเดือนเราต้องมาเจอกัน เรียกได้ว่าเป็นคอร์สจับมือทำและเน้นประสิทธิภาพอย่างแท้จริงนะครับ ท่านใดสนใจ แอดไลน์เข้ามาเลย แล้วทักเข้ามาถามได้เลยว่าตารางรอบหน้าวันไหนเวลาไหนนะครับ แล้วมาเจอกันที่ thebiz ครับ ขอบคุณครับ